ด้วยผลงาน 4 ปีที่ผ่านมาขออาสากลับมาเพื่อสารงานต่อก่องานเพิ่มเสริมงานใหม่ผลงานจริงที่เห็นเด่นชัด
ทางเดินดินดินเคล้ากลิ่นความจนหล่อล้อมให้คนหนึ่งคน ให้ทนสู้ด้วยความดีจรูนครับท่าน
ประสานงานเรือนจำกลางนครปฐมทำการลอกท่อระบายน้ำในพื้นที่ตำบลวังตะกูเป็นครั้งแรกแก้ไขน้ำประปาที่ขุ่นแดงโดยการปรับปรุงถังตกตะกอนที่ทำงานไม่สมบูรณ์ให้ได้น้ำที่ใสสะอาดเพิ่มมอเตอร์ transfer pump เป็นปั๊มที่ทำหน้าที่สูบจ่ายน้ำขึ้นไปเก็บไว้ในถังเก็บน้ำหอสูงพร้อมกับเพิ่มท่อทางเดินจาก1ชุดเป็น2ชุดควบคู่กันไปเพื่อให้ทันต่อการจ่ายน้ำพร้อมกันจำนวนมากในชั่วโมงเร่งด่วนประสานงานของบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเลียบคลองเจดีย์บูชาความยาวไม่น้อยกว่า 1,200 เมตรงบประมาณ 120 ล้านบาทปี 2569 ประสานงานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโครงการเพิ่มกำลังการผลิตระบบน้ำประปาที่มีอยู่เดิมจาก 360 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเพิ่มอีก 70 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงรวมทั้งหมดเป็น 430 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงงบประมาณ 8.6 ล้านบาทปี 2569 ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมโครงการก่อสร้างถนนลาดยางพร้อมท่อระบายน้ำขนาด 60 เซนติเมตรซอยแสงส่องฟ้าก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยโดยการอุทิศที่ดินเพิ่มจากครอบครัวคุณประดิษฐ์แสงส่องฟ้ามอบหมายเจ้าหน้าที่จัดเก็บผักตบชวาในคลองเจดีย์บูชาตลอดมาทำให้เกิดคลองสวยน้ำใสได้รับรางวัลจากกลุ่มรักแม่น้ำท่าจีนอวอร์ดตัดแต่งหญ้าปรับภูมิทัศน์ในตำบลวังตะกูประสานงานของงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์2ริมฝั่งคลองเจดีย์บูชาพี่น้องชาวตำบลวังตะกูพร้อมหรือยังวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาถึงเวลาตัดสินใจเลือกผู้นำที่ทำงานจริงเห็นผลจริงไม่พูดลอยไม่สัญญาเล่นแต่ทำให้เห็นมาแล้วนายจรูญ ดาราสม เบอร์1อดีตกำนันและอดีตนายกอบต.วังตะกูผู้นำที่พี่น้องรู้จักและมั่นใจได้4มิติพัฒนาวังตะกูให้ดีกว่าเดิมไฟฟ้าส่องสว่างทั่วพื้นที่เมืองปลอดภัยน้ำประปาสะอาดมั่นคงสดใสทุกหลังคาเรือนถนนดีเดินทางคล่องเชื่อมทุกหมู่บ้านคลองใสเมืองเขียวเพื่ออนาคตลูกหลานของเรานี่คือผู้นำที่ลงมือทำไม่ใช่แค่พูดวันที่7ธันวาคมนี้เข้าคูหากากบาทให้ชัดกาให้มั่นใจกาเบอร์1นายจรูญ ดาราสมเบอร์1คนทำงานจริงเพื่อพ่อแม่พี่น้องตำบลวังตะกูทุกคนนายจรูญ ดาราสมอดีตกำนันและอดีตนายกอบต.วังตะกูเบอร์1เบอร์1เบอร์1
จรูญครับท่านทำงานเพื่อประชาชนวันนี้ขอสาบานตนเพื่อเป็นคนรับใช้ประชา พี่น้องท่านมีอะไร อย่าเกรงใจเรียกใช้ดังว่า ชาววังตะกูที่ท่านเมตตาจะแก้ปัญหาแทนคุณน้ำใจ